อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 6 นะครับ ที่ท่าน ประทับอยู่ที่วังพญาไทนี่นะครับ ตอนนี้วังพญาไทก็กลายเป็น แต่ก่อนนี้จะเป็นโรงแรมนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็น ทรงแบบยุโรปนะครับทรงยุโรปแบบ ยุโรปนะครับ สมัยรัชกาลที่ 5 ที่ 6 จะเป็น รับอิทธิพลตึกแบบยุโรปนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ที่อยู่ใน เขตวังพญาไทนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นโบราณสถานไปแล้วนะครับ ก็เอาไว้ให้ชนรุ่นหลังดูนะครับว่า สมัยก่อน เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบ วังพญาไทนะครับ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวนั่งอยู่ตรงวังพญาไทนะครับ เราจะไปตาม ไหว้ ท้าว หิรัญพนาสูรนะครับกันนะครับ ว่าท่านอยู่ตรงไหน บริเวณของ วังพญาไทกับบริเวณของ โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่เป็นที่เดียวกันนะครับบางคนจะไม่เข้าใจว่าเอ้าทำไม เป็นที่เดียวกันเพราะว่าเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ เราจะไปตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชื่อท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ถึงแล้วนะครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมา พาท่านมาที่ ท้าวหิรัญพนาสูรนะครับอันนี้จะเป็นคาถานะครับ ไหว้องค์ท่านนะครับ ท้าวหิรัญพนาสูรนี่นะครับ หิรัญก็แปลว่าเงินนะครับ หิรัญแปลว่าเงินแต่บาง ตำราก็บอกว่า หิรัญแปลว่าทองนะครับก็คือหมายถึงเงินทองนั่นแหละครับ ส่วนคำว่าพนานะครับ พนาก็มาจากคำว่าป่านะครับ ป่าขุนเขาหรือป่านะครับ ส่วนคำว่าศูนย์ก็มาจากคำว่าอสูรนะครับเพราะว่า ท่านหิรัญพนาสูรนี่ท่านเป็นอสูรหรือเป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์เป็นเทพเป็นยักษ์นะครับ อสูรพนากับอสูร มาผสมกันก็เลยเป็น พนาสูรนะครับ ท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับท่านเป็นยักษ์นะครับเป็นเทพยักษ์นะครับ เป็นเทพยักษ์ ท่านจะเป็นผู้ปกปักรักษาดูแล สมัยก่อนนะครับรัชกาลที่6นะครับท่านจะเป็นผู้อารักขานะครับรัชกาลที่6รัชกาลที่6ท่านก็เลยหล่อรูปท่านขึ้นมานะครับเป็นทองสำริดนะครับแล้วก็เอามา ประดิษฐานท่านไว้ที่ วังพญาไทนะครับหรือว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นี่เองนะครับเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากับวังพญาไทนี่จะเป็นสถานที่เดียวกันนะครับ สถานที่เดียวกันบริเวณเดียวกันนะครับ ดีมากนะครับได้พาท่าน ทุกท่านเพื่อนๆได้พาท่านมา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อย่างท้าวหิรัญพนาสูรนะครับท่านเป็น เทพเจ้านะครับเป็นอสูรที่เป็นเทพที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วยเหลือผู้คนท่านใดที่เป็น มีญาติพี่น้องที่เจ็บป่วย ก็ถ้า มาให้ท่าน ช่วยแบบว่า มาให้ท่านช่วยนะครับก็จะ บางท่านที่แบบปางตายเลยนะครับท่านก็ช่วยได้นะครับจนหายเป็นปกติได้นะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องเจ็บป่วยเท่านั้นนะครับที่ท่านช่วยได้ เรื่องปัญหาต่างๆปัญหาชีวิตหรือว่าเป็น ปัญหาที่คิดไม่ตกแก้ไม่ตกนะครับ ก็มาขอพรจากท่านได้นะครับ ท่านก็สามารถช่วยได้นะครับ ท่านท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยท่านสามารถช่วยได้นะครับ เพราะท่านเป็นคนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ท่านใดอยากจะมากราบไหว้ก็มาได้นะครับบางที มีปัญหาชีวิตนะครับคิดไม่ออกนะครับหาทางไม่ออก ทางตันนะครับก็มา ลองมาไหว้ขอพรท่านดูนะครับท่านอาจจะ แนะนำสิ่งสว่าง สิ่งสวยดีๆต่อชีวิตของท่านได้นะครับ ท่านท้าวหิรัญพนาสูร ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะครับอยู่ในสัมมาทิฏฐินะครับ สัมมาทิฏฐิก็คืออยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับเป็นเทพอสูรที่ใจดีเป็นยักษ์ที่ใจดีนะครับคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ประชาชนหรือ คนที่มีคนลำบากกายลำบากใจหรือว่าเจ็บป่วยขึ้นมา มาขอให้ท่านช่วย ก็สามารถช่วยท่านก็สามารถช่วยได้นะครับท่านใดที่มีปัญหาชีวิตหรือปัญหาอะไรที่คิดไม่ตกก็สามารถที่จะมา ขอพรท่านได้นะครับถ้าบางทีอาจจะช่วยท่านได้นะครับ บางทีไม่มีทางออกเนี่ยก็มาได้นะครับ วันนี้ตาต้าพาเที่ยวก็ มาขอพรท่านท้าวหิรัญพนาสูรเหมือนกันนะครับ เรื่องการทำ YouTube นะครับขอให้มีคน มาดูเยอะๆมีคน เข้ามากดติดตามมาเยอะแล้วก็มีคนเข้ามาดูเยอะๆเป็น หมื่นหมื่นวิวพันวิวหมื่นวิวเลยนะครับ ขอให้ท่าน ช่วยประทานพรให้ ตาต้าพาเที่ยวสมความปรารถนาด้วยนะครับ ขอให้มียอดวิวเข้ามาชมคลิปของท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ถล่มทลายเลยนะครับให้มาเข้ามาดูเยอะๆนะครับสาธุขอให้เป็นจริงด้วยเถิด